สวัสดีค่ะ ชมอากาศข้างนอกนะคะ ฝนตกนะคะ ฝนรินนะคะ ทั้งอาทิตย์เลยนะคะ เยอรมัน ฝนตก พายุเล็กๆนะคะ มีลมนะคะวันนี้ อากาศอยู่ที่สามองศานะคะ โอเคค่ะ ทานไป หน้าต่างนะคะ ถ่ายผ่านหน้าต่าง อยู่บ้านคนเดียวค่ะ สามีลูกๆไปทำงานหมดนะคะ สวัสดีค่ะ ได้กาแฟมาแล้วนะคะ แล้วเรามานั่งคุยกันนะ คุยอะไรดีนะคะวันนี้ อยู่บ้านคนเดียวนะคะ สามีลูกก็ไปทำงานกันหมดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็คุยเรื่อยเปื่อยแล้วกันนะคะ คุยนิสัยของชาวเยอรมันแล้วกันนะคะ เอ่อ คุยนิสัยของผู้ชายที่นี่นะคะ ว่าเขาชอบผู้หญิงแบบไหนนะคะ เอ่อ ผู้ชายที่นี่เขาชอบผู้หญิงที่มีความเป็นธรรมชาตินะคะ เขามีความคิดว่าผู้หญิงมีความสวยทุกคนนะ เขาจะเชื่อว่าผู้หญิงมีความสวยในตัวทุกคน เขาชอบความเป็นตัวเองนะคะ ความเป็นเรานะคะ เราอย่าไปปรุงแต่งว่าเราจะเป็น จะ จะไปเป็นตามที่อยากให้เขาชอบเรานะคะ เราต้องเป็นเรานะคะ เราชอบแบบไหนเราก็บอกเขาแบบนั้นนะคะ คนที่นี่เขาชอบ เขาชอบพูดความจริงนะคะ เขาแบบ เขาชอบความเป็นจริงอะ สมมติว่าเรามีจมูกที่ ที่ไม่โด่งเป็นธรรมชาติของเราอยู่แล้ว เขาก็ชอบนะ ผู้ชายที่นี่เขาจะชอบความเป็นเรานะ เขาจะไม่ชอบสิ่งที่เราปรุงแต่ง แต่ถ้าสมมติว่าเราไปเสริมจมูกมาไปทำตามา ก็เป็นความชอบของเรานะคะ แต่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปทำในสิ่งนั้นเพื่อที่จะให้เขาชอบเรานะ ผู้ชายที่นี่เขาจะเคารพความเป็นตัวตนของเรานะคะ ผู้ชายเยอรมันนะคะ ตามที่รัฐมาอยู่ที่นี่ประมาณ สิบเจ็ด ปีนะคะ เขาจะชอบความเป็นเรานะคะ ไม่ว่านิสัยแล้วแต่นะคะ เขาจะไม่ชอบแบบ แบบมาแอดแบลนะคะ ทำเป็นแบบนะคะ เขาจะชอบความเป็นเรานะคะ เรามีอะไรนะคะ เราไม่ชอบ เราไม่ชอบแบบไหนเราก็บอกเขานะคะ เราไม่ชอบทำงานสวนอย่างเงี้ยเราไม่ชอบที่จะตัดหญ้าเราก็บอกเขาไปเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่รักเรานะคะเขารักในความเป็นเรานะเขาไม่รักในความที่สิ่งจะให้เราเป็นนะ เขาไม่ได้รักว่าเธอต้องเป็นแบบนั้น แบบนี้ฉันถึงจะรักเธอนะคะไม่ใช่นะคะผู้ชายที่นี่จะเคารพความเป็นเราสูงมากนะคะ เราชอบแบบไหนนะคะเขาก็จะ รับรู้ได้นะคะว่าเราชอบแบบนี้นะเราไม่ต้องไปทำอะไรเพื่อที่จะให้ถูกใจเขานะ เราทำให้ถูกใจเรานะแต่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครนะคนที่นี่นะคะเขาจะเคารพความเป็นตัวตนของแต่ละบุคคลมากๆเลยนะคะ แม้กระทั่งในครอบครัวนะคะเขาก็จะไม่ก้าวก่ายกันนะคะ เหมือนลูกเนี้ย เหมือนลูกทำงานนะคะมีงานทำมีเงินเดือนอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ไปก้าวก่ายเพื่อที่ว่าจะให้ลูกมาให้เงินตัวเองนะคะ ไม่นะคะคนที่นี่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกันเลยนะคะ ไม่ยุ่งเลยนะคะ ดีมากๆนะคะ นิสัยของคนเยอรมันชอบผู้หญิงแบบไหนนะคะชอบผู้หญิงที่เป็นตัวเองนะคะชอบผู้หญิงที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ ที่เป็นเราอยู่แล้วนะคะเขาก็ชอบอยู่แล้วนะคะเราจะทำสีผมสีดำสีแดง เขาก็ชอบความเป็นเรานั่นแหละค่ะเราอย่าไปทำเพื่อที่ว่าจะเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะให้เขามาชอบเรานะคะ เราเป็นเราดีที่สุดนะแล้วเขาก็เป็นเขาดีที่สุดพอเรามาอยู่ด้วยกันแล้วเราก็ปรับนิสัยเข้าหากันนะ สิ่งดีของเขาสิ่งไม่ดีของเรานะคะเราก็ปรับเข้าหากันนะคะคนที่นี่เขาจะเลือกพูดความจริงนะคะสมมติว่าเราไม่พอใจอย่างเงี้ยเราก็บอกเขาไปเลยว่าเราไม่พอใจในสิ่งนี้สิ่งนี้นะคะเราอย่าไปเก็บไว้นะคะเราอย่าไปเก็บไว้นะอย่าไปเก็บไว้ว่าเรางอนเขา เราโกรธเขาเราไม่พูดกับเขาเขาไม่รู้นะคะฝรั่งเขาไม่รู้นะคะว่างอนคืออะไร เขาจะใช้วิธีพูดความจริงไปเลยนะคนที่นี่ชอบความจริงนะแล้วก็มีเหตุผลนะ ฝรั่งเยอรมันส่วนมากจะมีเหตุผลนะ ถ้าเขารักเราแล้วนะคะ เราจะมีลูกกี่คนนะคะเขาก็ไม่ได้มานั่งว่าเรานะคะอดีตเขาไม่ได้สนใจนะคะเขาสนใจปัจจุบัน นะคะ คนที่นี่เขาถือว่าปัจจุบันสำคัญที่สุดนะ เพราะว่าเขาอยู่กับปัจจุบันนะคะเขาไม่ได้อยู่อดีตของเรา กาแฟดำค่ะ นะคะ เขาจะชอบความเป็นธรรมชาติ ชอบอยู่กับบ้านนะคะส่วนมากฝรั่งที่นี่จะชอบอยู่กับบ้าน ก็ ก็ทุกคนก็ชอบในสิ่งที่เป็นตัวเองอะนะคะ ฝรั่งบางคนเขาก็จะชอบไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวต่างต่างเมืองต่างจังหวัดนะคะหมายถึงว่าเหล่าของเขานะคะเวลาเขาพักร้อนเขาก็ไปนะ แต่แต่สามีไม่ชอบไปนะคะสามีจะเป็นคนชอบอยู่บ้านมากนะคะตัวรัฐก็เหมือนกันนะคะรัฐก็จะเป็นคนที่ชอบอยู่บ้านมากนะคะเวลาสามีหยุดประมาณสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะทำสวนของเขานะคะซ่อมรถของเขา เอ่อแล้วก็นอนดูทีวีนะคะคนที่นี่จะติดทีวีซะส่วนใหญ่นะคะ ตัวตัวรัฐเองก็จะติดมือถืออย่างเงี้ย เขาก็เคารพในในสิ่งที่เป็นเราเราก็เคารพในสิ่งที่เป็นเขานะคะ นะคะฝรั่งเยอรมันก็เรียบง่ายนะคะชอบผู้หญิงถ้าคิดจะมาแต่งงานกับชาวเยอรมันนะคะก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ เอาความเป็นเราเป็นหลักนะคะเราเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะเราไม่ต้องจะเปลี่ยนเพื่อใครนะคะ นะคะ นี่แหละค่ะมาเล่าเรื่อง วิถีของคนเยอรมันให้ฟังนะคะ แล้วคนที่นี่นะคะ เขาก็ไม่หวังที่จะพึ่งลูกตอนแก่นะคะเขาไม่หวังที่จะพึ่งลูกตอนแก่เขาจะ เขาจะมีความรู้สึกว่าเขามีความสุขนะคะ สิ่งที่ลูกทำดีที่สุดของเขาก็คือ เรียนให้จบมีงานทำนะคะในสายไหนก็แล้วแต่ที่คุณชอบนะคะนั้นคือสิ่งที่พ่อแม่มีความสุขนะคะ และสิ่งที่ลูกได้ทำดีกับพ่อแม่ก็คือลูกใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะพ่อแม่เขาก็จะมีความสุขนะคะทุกคนรับผิดชอบชีวิตของตัวเองนะคะที่นี่นะคะ นั่นแหละค่ะ โอเคค่ะก็ไม่มีอะไรนะคะก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่านิสัยของคนเยอรมันเป็นยังไงนะคะถ้าคิดจะมาแต่งกับผู้ชายเยอรมัน นะคะเขาชอบผู้หญิงแบบไหน เขาชอบความแบบ ต้องแบบว่า ยังไงนะคะ เอาความเป็นเรามาเลยนะคะไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเลยนะคะเราคิดยังไงเราก็พูดออกไปเลยนะคะไม่ต้องแอ๊บแบ๊วนะคะ แล้วคนที่นี่นะคะ คนที่นี่เขาก็ จะไม่บงการใครด้วยนะคะไม่บงการชีวิตของ ของใครนะคะเหมือนเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพื่อนสนิทกันหรือเป็นพี่สาว น้องสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่บงการกันนะคะเขาจะไม่ว่าเอ้าเธอหยุดตั้งหลายวันเธอไม่ไปเที่ยวว่าเหล่าเหรอ ทำไมเหรอเธอทำไมไม่ไปเธอทำไมอยู่แต่บ้านเขาไม่ว่านะคะ แล้วแต่นะคะคนที่นี่เขาจะเคารพความเป็นบุคคลคนนั้นนะคะเขาจะเคารพตรงนี้มากเลยนะคะเขาจะต่างกันจากคนบ้านเรามากนะคะคนที่นี่เขาจะเคารพความเป็นบุคคลคนนั้นตัวตนของคนคนนั้นนะคะ ชอบอะไรก็ทำแบบนั้นนะคะคนที่นี่ แค่ว่าคุณไม่ทำผิดกฎหมายสากลเท่านั้นเองนะคะ คนที่นี่เขาจะเคารพกันอย่างมากจริงๆนะคะ เขาจะเคารพความเป็นเรา เคารพเป็นตัวบุคคลนะคะ แม้กระทั่งครอบครัวนะคะ ชีวิตในครอบครัวชีวิตในบ้านเขาก็จะเคารพกันอย่างมากนะคะ ดีมากค่ะ นิสัยของคนที่นี่จะไม่ก้าวก่ายกันเลยนะคะ ไม่ก้าวก่ายกันเลย ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ไม่ว่าจะเป็นลูก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูในโรงเรียนนะคะ เขาจะไม่ก้าวก่ายกันเลยนะคะ เขาจะไม่มานั่งแบบ เอ่อ มานั่งติฉินกันนะคะ มานั่งชี้บงการกันนะคะ คุณพอใจยังไงคุณก็ทำอย่างนั้นนะคะ สายงานเหมือนกันนะ สายงานนี้เขายิ่งไม่ก้าวก่ายเลยนะคะ คุณทำงานอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะคะ เขาจะไม่ค่อยมานั่งแบบว่า เอ่อ เหลื่อมล้ำกันในด้านสายงานนะคะ นั่นแหละค่ะ คนที่นี่นะคะ เขาชอบความ เอ่อ ธรรมชาตินะคะ ความจริงนะ โอเคค่ะ ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ มีอะไรมาเล่าต่อให้ฟังคลิปหน้าค่ะ